สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องมือนะครับ ที่เราจะสามารถสร้าง QR code ได้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องมือฟรีด้วยนะครับ สามารถใช้ฟรีได้เลยนะครับ เป็นเครื่องมือสร้าง QR code นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ อยากสร้าง QR code นะครับ เอาไว้สำหรับ ประชาสัมพันธ์นะครับ หรือว่าอาจจะเอาไว้ ทำเป็นสติกเกอร์นะครับ ติด ตัวสินค้าต่างๆนะครับออย่างเช่นเรามีร้านค้าออนไลน์ นะครับ เรามีร้านใน Shopee นะครับ เราอยากจะทำเป็น QR code นะครับ ให้ลูกค้าเนี่ยสแกน QR code นะครับ เข้าไปดูที่หน้าร้านเราได้นะครับ อาจจะทำเป็น พิมพ์ออกมาเป็นสติกเกอร์นะครับ ติดไปที่สินค้าต่างๆ หรือเรามีหน้าเว็บไซต์ ต่างๆนะครับ ก็สามารถนำมาสร้าง QR code ได้ง่าย ๆนะครับ แอปที่ผมจะแนะนำนะครับ จะเป็นแอปชื่อว่า QR Code Maker นะครับ แอปนี้นะครับมีทั้ง Android แล้วก็ iPhone นะครับ สามารถพิมพ์ชื่อค้นหาและเข้าไปดาวน์โหลดใช้งานฟรีได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีใช้ QR code นะครับแอป QR Code Maker กันนะครับ เราก็เปิดเข้าไปนะครับ นะครับอ่าซึ่งแอปนี้จะใช้ง่ายมากๆเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยตรงบริเวณด้านล่างเนี่ยจะมีเครื่องมือนะครับต่างๆกันนะครับ เครื่องมือที่มีประโยชน์จริงๆนะครับ แล้วเราได้ใช้กันนะครับ ก็คือจะมีข้อความเว็บไซต์ ข้อมูลติดต่อ แล้วก็ Wi-Fi นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นโซเชียลต่างๆนะครับ ซึ่งแต่ละโซเชียลเนี่ยเราก็สามารถสร้าง QR code นะครับ อยู่แล้วมีอยู่แล้วนะครับ หรือว่า ถ้า โซเชียลไหนที่ไม่มีนะครับ อย่างเพจ Facebook เนี่ยเราก็ไป คัดลอกลิงก์นะครับ เอามาใส่ที่หัวข้อเว็บไซต์ตรงนี้แทนนะครับ ก็ได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเครื่องมือตรงนี้นะครับ ที่เราจะใช้จริงๆจะมีอยู่ สี่ ตัวนะครับ ตัวที่สำคัญที่สุดใน สี่ ตัวนี้นะครับ ก็คือเครื่องมือเว็บไซต์นะครับ ให้กดไปที่เว็บไซต์ ซึ่งเครื่องมือเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ จะให้เราเนี่ยเอาลิงก์นะครับ หรือว่า ยู อาร์ แอล เนี่ยเอามาแปะไว้ด้านบนนะครับ เอามาแปะด้านบน นะครับ เราก็ต้องไป copy ลิงก์หรือ ยู อาร์ แอล มานะครับ เอามา วางไว้ด้านบนตรงนี้นะครับ และเดี๋ยวโปรแกรมจะสร้าง QR code ให้นะครับ ผมเลยยกตัวอย่างนะครับ ผมจะเอา หน้าร้านผมนะครับใน Shopee นะฮะมาสร้างเป็น QR code นะครับเราก็ สลับนะครับไปเปิด Shopee นะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับเราก็เข้าไปที่ ร้านของฉันนะครับ นะครับในส่วนของร้านของฉันนะครับ ตรงบริเวณใต้ชื่อนะครับชื่อร้านของเราเนี่ยจะมีลิงก์หรือ ยู อาร์ แอล อยู่นะครับเรา กดไปที่ปุ่ม สี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะคัดลอกลิงก์มาแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็สลับกลับไปที่ โปรแกรม QR Code Maker นะครับแล้วเราก็วางนะครับ เนี่ยครับก็จะวางออกมาเป็นแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็กดสร้างได้เลยนะครับ เนี่ยครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้ QR code นะครับขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับอ่าทีนี้พอได้ QR code แล้วเนี่ยนะครับจะเป็น QR code แบบขาวดำนะครับแนะนำให้อ่าลองเอามือถืออีกเครื่องนึงนะครับลองสแกนดูก่อนว่าเปิดเข้าไปที่หน้าเพจนะครับหรือหน้าร้านหรือหน้าเว็บไซต์ของเราถูกต้องไหมนะครับอ่าถ้าไม่ถูกต้องเราอาจจะผิดพลาดตรงไหนนะครับให้ย้อนกลับไปนะกดลูกศร back ย้อนกลับไปนะครับแล้วก็ไปแก้ไขนะครับแต่ถ้าถูกต้องแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับด้านล่างตรงนี้จะมีเครื่องมืออยู่หกตัวด้วยกันนะครับ ก็จะมี template นะครับที่เราสามารถเลือก ตกแต่ง QR code เราได้ในรูปแบบสวยๆต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเราใช้ฟรีเนี่ยจะติดสัญลักษณ์ที่เป็นรูปมงกุฎอยู่นะครับอันไหนที่ติดสัญลักษณ์รูปมงกุฎเราจะใช้ไม่ได้นะครับต้องซื้อโปรแกรมนะครับแต่อันไหนที่ไม่ติดสัญลักษณ์มงกุฎก็สามารถใช้ได้เลยตรงนี้จะมีหมวดหมู่เยอะแยะมากมายหลากหลายนะครับ เลือกเสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะครับเราก็ได้เป็นรูปแบบต่างๆนะครับ นี่นะครับทำให้ QR code เราสวยงามไม่เหมือนใครนะครับ นะครับต่อไปข้อที่สองนะครับสีนะครับเราสามารถเปลี่ยนสีส่วนต่างๆได้นะครับ ก็จะมีพื้นหน้ากับพื้นหลังพื้นหน้าจะเป็นส่วนที่เป็น สีดำนะครับตรงนี้ นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับส่วนพื้นหลังคือตรงพื้นที่สีขาวด้านหลังนะครับ นะครับเราก็สามารถตกแต่งได้ตามต้องการนะครับ ต่อไปจุดนะครับจะเป็นการ ตั้งค่านะครับให้เราเปลี่ยนนะครับจุดที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับให้เป็นรูปทรงอื่นได้นะครับ ดวงตานะครับจะเป็นการเปลี่ยน จุดมุมสามมุมนะครับให้เป็นรูปทรงอื่นนะครับ โลโก้นะครับเราสามารถใส่โลโก้ต่างๆหรือโลโก้ของเรานะฮะลงไปที่ QR code ได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นโลโก้ของเราเองเนี่ยเราก็กดไปที่ตรงนี้นะครับเปิดแกลเลอรี่ เนี่ยครับ เราสามารถใส่ได้นะฮะแล้วก็สามารถเลือกได้ว่าโลโก้ของเราเนี่ยจะให้เป็นวงกลมสี่เหลี่ยมนะครับตามต้นฉบับนะฮะจะไว้ตรงตรงกลางหรือไว้มุมขวาล่างนะครับได้ตามต้องการ แล้วก็สุดท้ายนะครับสามารถใส่ข้อความได้นะครับ เราสามารถ พิมพ์ข้อความลงไปได้นะครับ แนะนำนะครับถ้าเป็นร้านค้าออนไลน์นะครับ แนะนำให้พิมพ์ชื่อร้านลงไปเป็นอย่างน้อยนะครับอ่าจะทำให้อ่า ลูกค้าจดจำร้านเราได้นะครับเนี่ยครับพิมพ์แล้วปรับขนาดได้ด้วย นะครับเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ นะครับ อพอเราแต่งจนเป็นที่พอใจแล้วนะครับ ก็สามารถกดบันทึกตรงมุมขวาบนนะครับ เพื่อเซฟได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเซฟเป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะครับ อ่าก็เท่านี้เลยครับนะครับสำหรับคนที่มีเว็บไซต์หรือมีลิงก์นะครับ ก็เอามาแปะตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอื่นบ้างนะครับ อ่าย้อนกลับไปนะครับ นอกจากสามารถเอาเว็บไซต์หรือเอาลิงก์มาแปะได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะเป็นฟังก์ชันที่สำคัญที่สุด เราสามารถเลือกตัวเลือกอื่นได้นะครับ อย่างเช่นเลือกข้อความ ตรงนี้เราสามารถพิมพ์ข้อความด้านบนนะครับ ข้อความอะไรก็ได้นะครับ นะครับ อ่าพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้นะครับ แล้วเราสามารถสร้างเป็น QR code ได้นะครับอ่าพอ สแกน QR code ก็จะเป็นข้อความขึ้นมานะครับ หรือว่า เราจะใช้ในส่วนของข้อมูลติดต่อนะครับ ก็สามารถใส่ข้อมูลติดต่อได้เนี่ยครับ ใส่ลงไปสแกนก็จะเป็นข้อมูลขึ้นมาแบบนี้นะครับ หรือแม้แต่ Wi-Fi นะครับ เราสามารถใส่ชื่อ Wi-Fi ที่เราใช้นะครับใส่รหัสผ่านนะครับ เพื่อที่คนสแกน QR code เรานะครับ จะสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ของเราได้นะครับ อันนี้ก็จะมีประโยชน์มากๆเหมือนกัน นะครับ อ่าอันนี้คือนะครับแอป QR Code Maker นะครับ ก็จะมีวิธีการใช้งานนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใช้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับอ่าถ้าสนใจก็ลองโหลดดูนะครับ แล้วลองใช้งานดูนะครับ